พรุ่งนี้ติดงานมั้ย
ไม่นะ
ไปปลูกต้นไม้กัน
สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ปุ่นชวนมาปลูกต้นไม้นะคะ ว่าแต่คนชวนเนี่ยหายไปไหนก็ไม่รู้นะคะ เดี๋ยวขอไปตามหาก่อน เจ้าตัวเนี่ยหายไปไหนก็ไม่รู้ชวนมาแล้วก็หายตัวไปเฉยเลย แต่จะว่าไปที่นี่ก็อากาศดีมากๆเลยนะคะร่มรื่นมากเลย พี่ปุ่นอยู่ไหนเนี่ยหาตั้งนานละ
เอามุกมานี่เร็ว
เอ้าพี่ปุ่นอยู่นี่เองทำอะไรอยู่คะเนี่ย
ดีๆ สร้างฝายค่ะวันนี้เขามีสร้างฝายด้วยนะ
อ้าวเหรอ นึกว่าปลูกต้นไม้อย่างเดียวซะอีก
ใช่ มาเร็วมา
ได้ พร้อมลุย ชุบ
โอเคค่ะวันนี้นะคะเราอยู่กันที่กิจกรรมจิตอาสาพัฒนาโครงการ SCGP ปลูกลดร้อนที่จังหวัดกาญจนบุร
เย้แล้วตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่หนองหินเขาสูงนะคะ
ี ใช่แล้วนะคะที่นี่นะคะเป็นเขตป่าชุมชนเนาะซึ่งมีพื้นที่กว่า 1,200 ไร่เลยทีเดียวนะคะเป็นป่าที่อยู่ใจกลางหมู่บ้านเลยนะคะก็เรียกได้ว่าเป็นที่เหมือนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นที่ ทำให้มีการเพาะปลูกเนาะแล้วก็นอกจากนี้ยังเป็นพื้นที่ในการมาท่องเที่ยวได้ด้วยใช่เชิงอนุรักษ์นะคะแต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมีปัญหาเกี่ยวกับพวกไฟป่านะคะทำให้ส่งผลกระทบต่อทั้งพื้นที่ชุมชนโดยรอบแล้วก็ระบบนิเวศรอบๆแถวนี้ด้วยค่ะ ใช่
สำหรับโครงการนี้นะคะ ก็ได้รับความร่วมมือจากทางภาครัฐทุกๆภาคส่วนเลยนะคะ แล้วก็กับทางชุมชนด้วย รวมถึงคณะผู้บริหารพนักงาน SCGP นะคะ ที่ได้มาร่วมมือทำความดีกันในวันนี้นะคะ แล้วก็สำหรับวันนี้ค่ะในปีนี้นะคะ แล้วก็จะมีการปลูกต้นไม้ถึง 999 ต้นเลยค่ะ
ใช่ค่ะนอกจากปลูกต้นไม้แล้วเนาะยังมีสร้างฝายด้วยนะคะเราก็จะสร้างฝายกันทั้งหมด9ฝายค่ะใช่นี่น้องมุกที่เรายืนอยู่กันตรงนี้นะคะเป็นฝายหนูรู้ไหมว่ามันเรียกว่าอะไร
ฝายแบบนี้มุกก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันค่ะพี่ปุ่นเขาเรียกว่าอะไรเอ่ย
มันเรียกว่าฝายคลองไส้ไก่ค่ะก็คือหนูจะเห็นนะคะจะขุดหลุมแล้วเหมือนเป็นแบบขนมครก
อ่ะหิวแหละ
หิวแหละก็คืออันนี้มันจะช่วยในการ ชะลอน้ำได้เนาะแล้วก็เป็นแนวป้องกันไฟป่าได้ด้วยค่ะ
สุดยอดมากๆเลยข้อมูลแน่นมากค่ะพี่ปุ่น
แน่นมากพี่ถามคุณลุงคนนู้นมาน่ะ
อ๋อ
<laughs> ค่ะก็ได้ข่าวว่าครั้งนี้นะคะเป็นครั้งที่ 2 แล้วเนาะสำหรับ กิจกรรมจิตอาสาพัฒนาโครงการ SCGP นะคะปลูกลดร้อนเนาะอยากสัมภาษณ์ทั้ง 3 คนนะคะว่ารู้สึกยังไงบ้างวันนี้ค่ะ
ก็ดีใจอะค่ะมาร่วมโครงการนี้เป็นครั้งที่2แล้วค่ะเพราะรู้สึกว่าจริงๆแล้วเหมือนปัจจุบันอย่างเงี้ยโลกเราต้องการแบบการปลูกต้นไม้หรือว่าช่วยลดสภาวะโลกร้อนมากๆแล้วก็การปลูกต้นไม้เป็นอะไรที่ยั่งยืนที่สุดค่ะแล้วก็ทำได้ง่ายที่สุดเราทุกคนสามารถทำได้
ค่ะโอเคค่ะ
จริงก็อย่างที่เมย์บอกค่ะว่าดีใจที่เหมือนกับได้มาเห็นว่าแบบมีจิตอาสามีพี่ๆทหาร แล้วก็เหมือนทุกคนก็แบบมาร่วมเหมือนร่วมด้วยช่วยกันเนาะแล้วก็แบบโมเชื่อว่าถ้าเรารักป่าป่าก็จะรักเราเหมือนกันค่ะก็อยากแบบชวนทุกคนมาแบบปลูกต้นไม้กันมากขึ้นเพิ่มขึ้นค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็ดีใจนะคะที่ได้เป็นส่วนร่วมกิจกรรมดีๆอย่างนี้ แล้วก็มีพี่ๆทุกๆคนจาก SCGP แล้วก็หลายองค์กรนะคะที่มาช่วยร่วมช่วยด้วยกันนะคะที่นี่ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีมากๆค่ะ
ค่ะโอเคค่ะขอบคุณทั้ง 3 คนนะคะ ก็สวยด้วยเก่งด้วยเป็นคนดีด้วยนะคะ ก็รณรงค์ให้ทุกคนไปปลูกต้นไม้กันนะคะ สร้างฝายด้วยนะคะ ก็ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์พี่ๆพนักงานที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้กันดีกว่าค่ะนี่ไงเจอพอดีเลย สวัสดีค่ะ
ครับ
เดี๋ยวขอสัมภาษณ์ความรู้สึก
ได้
ของพี่ฟิววันนี้หน่อยนะคะว่า
ได้ครับ
มาร่วมกิจกรรมวันนี้แล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติมากนะครับที่ได้มาร่วมงานในครั้งนี้นะครับ เพราะว่าก็ถือว่าเราช่วยกันทำสิ่งดีๆให้โลกเราเนาะถึงแม้ว่าจะเป็นแค่ต้นไม้แค่คนละหนึ่งต้น แต่สุดท้ายแล้วมันก็จะโตไปเป็น ร่มไม้ที่ใหญ่แล้วก็สร้างระบบนิเวศให้สมดุลแล้วก็เพิ่มความชุ่มชื้นให้ผืนป่าธรรมชาติต่อไปนะครับ แล้วก็ถือเป็นตัวอย่างที่ดีให้ชุมชนอื่นๆ รอบข้างด้วย
ดีมากๆเลยค่ะพี่ฟิวขอบคุณมากเลยนะคะ
ครับขอบคุณครับ
ก็ดีใจครับได้เป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาชุมชนของป่าชาวบ้านได้ เป็นแหล่ง เขาเรียกอะไรนะอนุรักษ์ของหมู่บ้านเราครับ จะได้ เด็กๆรุ่นหลังๆจะได้ มีที่นั่งเล่นนั่งไหลครับมาเดินเล่นในป่านะครับชุ่มชื้น มีน้ำอุดมสมบูรณ์นะครับ ก็จะได้เป็น แหล่ง เขาเรียกอะไรนะครับท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ด้วยครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ก็รู้สึกดีใจอะค่ะที่ได้มาปลูกป่าค่ะ ได้มาทำบุญแล้วก็เจอคนหลายคนแล้วค่ะ แล้วก็เราก็มีน้ำใจต่อกันช่วยกันปลูกป่า
เป็นไงบ้างน้องมุกวันนี้มาปลูกต้นไม้กัน
หมดแรงเลยค่ะพี่ปุ่น แต่ว่าสนุกนะแล้วก็ประทับใจที่ได้เห็นทุกๆคนเนี่ย มีส่วนร่วมร่วมแรงร่วมใจกันนะคะ เพื่อรักษาโลกของเราอย่างจริงจัง
ใช่แล้วค่ะ ก็วันนี้ที่เรามาปลูกต้นไม้เนาะเป็นการเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับชุมชนนะคะแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยยังสร้างประโยชน์แล้วก็ความยั่งยืนในระยะยาวให้กับชุมชนอีกด้วยค่ะทั้งในเรื่องของการสร้างรายได้เนาะจากเกษตรกรรม แล้วก็การ ฟื้นฟูให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์อีกด้วยค่ะ
วันหลังถ้ามีกิจกรรมดีๆแบบนี้อีกพี่ปุ่นอย่าลืมมาชวนมุกอีกนะคะ
ติดใจแล้วล่ะสิแล้วคุณผู้ชมนะคะอยากมาร่วมกิจกรรมกับพวกเราไหมติดตามกิจกรรมดีๆจาก SCGP ได้ใหม่ในครั้งหน้าค่ะ
วันนี้นะคะ Alive มุกและพี่ปุ่นขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย